ติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณธีรเดชงามเหลือจากเวทีห้าแยกลาดพร้าวค่ะคุณธีรเดชคะ
การชุมนุมของเวทีกปปสนะครับที่เวทีห้าแยกลาดพร้าวเป็นไปอย่างคึกคักมากกว่าวันก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากว่ามีทั้งนักวิชาการแกนนำนะครับกล่าวปราศัยโจมตีรัฐบาลรักษาการและระบอบทักษิณอย่างเข้มข้นตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับ บรรยากาศนะครับที่เวทีกระทรวงพลังงานนะครับกาดกปปสได้นำยางรถยนต์กระสอบทรายทำเป็นแนวบังเกอร์สามชั้นนะครับที่บริเวณทางเข้าหลังจาก วันที่ผ่านมานะครับมีเหตุผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ปาประทัดยักษ์และยิงปืนขู่ครับบริเวณแนวกาดในหลายเวทีโดยที่บริเวณแนวบังเกอร์นะครับไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนและคนทั่วไปบันทึกภาพโดยเด็ดขาดครับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ผ่านเข้าออกต้องถูกตรวจอย่างเข้มงวดและภายในก่อนเข้าพื้นที่ชุมนุมมีการตรวจสอบเพิ่มเติมอีกชั้นครับและให้เดินเข้าไปได้ทีละคนเท่านั้น ส่วนบริเวณทางเข้าพื้นที่การชุมนุมเวทีห้าแยกลาดพร้าวมีการประจำทางเข้าคอยตรวจค้นกระเป๋าของผู้เข้าร่วมชุมนุมและมีการตั้ง barrier ความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรป้องกันอีกชั้นครับโดยที่บริเวณหน้าทางเข้าเวทีลาดพร้าวนั้นมีการตั้งเวทีย่อยของกลุ่มมกร่วมกู้ชาติด้วยนะครับซึ่งเป็นคณาจารย์ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและก็กล่าวโจมตีนโยบายประชานิยมของรัฐบาลด้วยครับ
รัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินนโยบายต่างๆเนี่ยล้มเหลวมากแล้วไม่รับผิดชอบนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนโยบายที่เกี่ยวกับเกษตรกรการจำนำข้าวเนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้นทั้งการดำเนินนโยบายที่ผิดแล้วก็คอร์รัปชันนะคะเสียหายนับเป็นแสนแสนล้านแล้วก็ไม่รับผิดชอบชาวนาซึ่งจนอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งจนมากขึ้นแล้วก็ยังไม่มีลู่ทางว่าจะแก้ไขยังไงเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องออกค่ะ
วันนี้นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสเข้ามาร่วมชุมนุมที่เวทีห้าแยกลาดพร้าวมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีการตั้งร้านค้าคล้ายกับตลาดนัดย่อมๆส่วนผู้ชุมนุมครับบางคนก็นำสัตว์เลี้ยงมาสร้างสีสันให้กับการชุมนุมในค่ำคืนนี้ด้วยและบนเวทีนะครับก็มีนักวิชาการและแกนนำสับเปลี่ยนหมุนเวียนโจมตีรัฐบาลรักษาการและระบอบทักษิณตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้นะครับมวลมหาประชาชนยังคงเดินทางมาฟังการปราศัยอย่างต่อเนื่องครับ เนื่องจากว่าพื้นที่เวทีห้าแยกลาดพร้าวนะครับถือว่าเป็นจุดเสี่ยงอันดับต้นๆนะครับของการชุมนุมของกลุ่มกปปสซึ่งทางด้านของแกนนำนะครับนายอิสระสมชัยก็ได้มีการตรวจสอบพื้นที่ในบริเวณนี้และก็มีการประกาศด้วยว่าจะมีการปิดสะพานนะครับข้ามแยกลาดพร้าวบริเวณฝั่งใกล้กับบริษัทปตทปตทจำกัดมหาชนด้วยนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่มีเหตุปั่นป่วนปาประทัดยักษ์ครับคุณณัฐฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณธีรเดชคะ บรรยากาศการชุมนุมที่เวทีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเริ่ม